สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมาอยู่กับเกม
ไอ้แล้วพวกเรานะครับอยู่ในทีม
นั่นเอง ดาบพิฆาตอสูร
ดาพิราสู
พายเป็นโคโจชิโนบุค่ะนี่จ้ะ
ผมเป็นกิยูครับผม
ดาบเป็นแบบนี้ขอดูดาบหน่อยขอดูดาบหน่อย ไหนอันนี้ดาบของพายเป็นดาบที่ตายนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับดาบอะไรคะเนี่ย
นัดมานะครับผมถ้าเรียกเขาว่านะครับผมสุนัขปีศาจเฝ้าโรงเรียนนะครับ
เฝ้าโรงเรียน แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ไปเริ่มเลย
Let's do this
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครบหนึ่งแสนด้วยนะครับ
เราจะใช้เป็นปานปานอะไรดีปานบุพากับปานแมลง
ไปมาดีกับปันตะวันนะครับการกินเราเข้าสิงผมด้วยอ่ะกิวก็เข้าสิงผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันโคโจชิโนบุนะคะ วันนี้ฉันนะจ๊ะก็จะมาหาถุงนะคะ เพื่อถุงวันนี้ฉันจะมาปรุงยาพิษด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ กียู
คอยคอยกิวเด้อ
กียูบะมีเพื่อนครบเด้อ
บอกเป็นหยังบอกเป็นหยังมีพ่อแม่อยู่แล้วบอกเป็นหยัง
เพื่อนๆอาจจะงงนะคะ
เราพูดภาษาอีหยังกัน
พวกเราพูดภาษาอีสานเด้อ
เราว่าอีสานกันเด้อ
แต่เป็นคนใต้
เป็นคนไทยนะครับผมผมไม่ได้เป็นคนไทยนะ
เป็นคนไทยกินพริกทุกวัน
เฮ้ย
อ้าหมา
เฮ้ยเฮ้ยแพ้เราเลยครับ ไม่ได้ไม่ดี
เออแม่ดาบจะไม่ถูก เออ
ขอที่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 
เออเธอ
ไม่ได้หาใหม่ที่ดี
นี่ มันมีหมาบ่ามาที่ไหนก็มาพูดนะเฮ้ยเราไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ
เพื่อนๆงงว่าไอ้มันพูดภาษาอะไรวะ
กดไลค์
ก็แชร์
กด subscribe
ให้ช่อง
ตั้งแต้มแก๊งด้วยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้
มาค่ะเราใช้ปานแล้วนะคะปานแมลงกระบวนท่าที่หนึ่งและบำเพ็ญสยามเช้า แม่หมาจะไม่น่ารักแต่เจ๊น่ารักนะคะ อะไรอ่ะทำไมต้องเงียบด้วยอ่ะทำไมวะ
อ่าแล้วเธอยังแล้วเนี่ย ไม่เสียงอะไรเนี่ย
ดิฉันเด็กผู้ชอบอาปาก
ขอคิดก่อนนะขอคิดไม่ออก
หมา มันกิน
เกี่ยวเลยทุกคน
ขี้ออกแล้วนะคะ
คิดออกแล้วครับ
ไหนขอดูหน้าหมาหน่อยได้ไหม หมามันกินเนื้ออยู่หน้าบ้านนะคะ
ไหนไหนไม่มีอะไรเลย โอ้เลยครับไม่ต้องกลัว
เปิดกลัวไหม
ไม่กลัว เข้มแข็งเลย
แหละอุ้ยนี่คือห้องผอนะคะ ผม เนื้อคัน อ่าทุกคนทำไมมันคับยากอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่ได้ อ่ะ แม่
โอ้ยไม่มีหนังสือเลยพอ
ผอใจร้ายอ่ะ ห้องเรียนมายัง อุ้ยหมา ดูหมานี่ เสียงอย่างกับซอมบี้
โอ้ย
บุกเลย
อาอาต้องกลัวนะครับทุกคน
บุกเลยค่ะ
เขาจะช่วยดัก
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนใครจับผิดอะไรบางอย่างเกมนี้มันมีอะไรผิดปะ จำได้ไหมเราเห็นหมามันเดินไปฝั่งนี้แล้ว แล้วทำไมเมื่อกี้หมามันยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลย
เพราะมันมันไม่มาฝั่งนี้มันกระโดดไป
ไม่ตอนแรกหมามันมาอย่างนี้แล้วทีเราก็เลยบุกไปแล้วหมามันก็มาฝั่งนี้มันก็แห่ใส่เราฝั่งนี้อีนี่หมาอ้อมหลังว่ะ
มันอ้อมมา ไปเองคิดเอง
งงหนักมากอุ้ยได้มันตั้งสามเหรียญ
ใช่
มาเลย เฮ้ยไม่เอา เอออะไรอะไร ยากก็ได้
ทุกคนครับผมจะลองด่าฝันร้ายดู
กด กด subscribe ด้วยเด้อนี่เห็นไหมมีกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
อืม แอ๊กอะอะไรวะขี้แอ๊กอะ
ไม่แอบก็แดดไปเถอะเฮ้ยมันฝันร้ายด้วยนะเนี่ย โคตรยากเลย
หมามันจะวิ่งเร็วมากนะคะ
เดี๋ยวให้ลูกกระตาดูนะ
อีเซเว่นเว่นเว่นหมามันมาแล้ววิ่ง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 เข้าห้องวิ่ง ยา
เขาเขาพูดคำหยาบทุกคน
ฉันบอกว่าค่ะ
ผมในนว่าแตงโม
โอ้บัก
มันเข้าได้ไงวะ
ไม่ เธอน่ะวันนี้เราต้องชนะให้ได้ค่ะถ้าไม่ชนะเราไม่เล่น
ครับ
เอาง่าย แหมด่านนี้กดเร็วเชียวนะ
ไปกันต่อดิ เฮ้ยมันวิ่งเร็วจังเลย
จริง
เนี่ยเนี่ยนิ้วอ่อนเลยเนี่ยเอ้ย
ยูฮะ
เมื่อวานเราจะบอกเหตุการณ์นะ เมื่อวานเกิดอุบัติเหตุกับออสการ์ด้วยนะครับทุกคน
ทำไมออสการ์เข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว
ไม่เข้าแค่แขนแขนแขนอ่อนเลยทุกคน
แขนหัก เนื่องจากจับสิ่งของเยอะเกินไป
เออคือพวกเราอะครับอยู่กลุ่มเดียวกันหมดเลย กลุ่มอะไรนะพวกผมเนี่ยมีมีสามแก๊งนะครับ
โอ้แนะนำแก๊งพอเหอะเขาไม่เล่นเกมตอนเด็กๆอ่ะ
แก๊งแรกของ แอปเปิล
บี บะ
บอบอบอ แคทแคทแคท ทุกคนครับ ผมจะไปยกล้อเลยทุกคนผมจะแบบ
ดูดิแนะนำอะไรก็ไม่รู้อะ
ผมผมไปยกล้อไง แต่ อันตรายนะครับทุกคนอย่าทำตามนะครับเตือนไว้ก่อน
อย่าทำตามนะคะไม่แนะนำให้เว้นเว้น
ใช่ครับผมแต่พวกเราโตแล้วทำได้
โตแล้วเหรอ
ครับ
สิบเอ็ดปี
โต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 อะไรเนี่ย ผมผมไม่เป็นโตนะทุกคน
Professional ดิฉัน พี่ดู ทำไมต้องยิ้มอ่อนๆนะโอ๊ย
ว่าอะไรไม่ใช่หมา ลำสำบานเลย
อิ่มน้ำสำราญ เก็บเลยเก็บถุงก่อน
แล้วประตูมันเปิดได้ไงอ่ะ
แต่การนี้ เก็บถุงก่อนไม่มีถุง โอ้ยถุงก็ไม่เก็บอ่ะ มันมีเนื้อที่โต๊ะด้วยแล้วก็มีถุงด้วย
เปิดเปิด เดี๋ยว
ถุงอ่ะมันมีตรงนี้
มีแล้วครับเลยแล้วครับ เจ็ด
ข้างล่างอ่ะมีถุงไหม
โอเค โอ้ย โอ้ยไปถึงไหนไป
ไม่รู้แต่ว่าเกินร้อยสามสิบ
ว่าเกิดนะ ไปไปไป
เออ สิ
ผมได้สามสิบแล้วพายหนักเท่าไหร่ครับ
เอ๊ะไม่บอก ไม่บอกเฮ้ยมันบอกวิ่งนะเมื่อกี้
ผมเนี่ยมือเนี่ยเอ้ย เนี่ยเลย หมาช้าเลยหมา
เราเดินออกไปข้างนอกได้แล้ว
หมามากเลยอ่ะ
นายก็เห็นอะไรเลยแล้วก็วาง วิ่ง วิ่ง วิ่งข้ามมาเลย
เร็วจริงครับทุกคน สวัสดีครับผมแบบ
โอ้ไม่ใช่ปลา ปลาไม่เฮ้ยเธอเมื่อกี้มันมีไอ้ตู้นั้นเธอ ตู้ที่ห้องนะ
มีมี Google ไหมขอขอ search หน่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่นั่นตู้ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะว่า
ไหนบอกแล้วมี ไม่ต้องพูดก็ได้
เราไม่อยากแต่งผู้หญิงเลยถ้าแต่งผู้หญิงเดี๋ยวก็จะ พาอีกพาพี่
เขาพูดอะไร ไปชั้นล่างเลย ไปชั้นล่างสิ
เราพี่ลาอยู่ดู
ลงเลยไปชั้นล่าง มีเนื้ออีกไหมนั่นน่ะ ลงไปเลยไปตรงนั้นเลยเรายังไม่เคยไปทางนั้นเลย
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมประตูเปิดเองนะปิดเอง
ลงไปเลยลงไป ลงไป เฮ้ยชั้นนี้ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ผมเคยมาแล้วครับ
เหรอยังไม่เคยมาเลย
เคยมาเนี่ยครั้งแรกเลย เห็นด้วยแล้ว
เราจะสู้กับมันยังไงใช้ปันสัตว์ป่าดิ
นะ
ปันสัตว์ป่าเขี้ยวที่หนึ่ง หมามันกินผิดที่ป่ะเธอ
วานตะวัน ไม่ใช่ปานตะวันดิปานวาลีกระบวนท่าที่สิบสายน้ำไหลจุดจับ
เดินไปที่ห้องก่อนแล้วมันจะถึงสองถุงแล้ว อุ้ยล็อกเกอร์เต็มเลยชั้นเนี้ย
ถ้าไม่มีถุงนะครับผม
ดูล็อกเกอร์
เย้
สิบสามแล้ว
เย้ เย้เย้
แล้วทางออกมันอยู่ไหนอะหาทางออกไม่เจอนะเนี่ย
ไปทางออก Google นี่ครับผม Google นี่ครับ
search เลย
เฮ้ยเราลองวางเนื้อไหมเราลองเก็บเนื้อ วางเนื้อนะทุกคน มาดูกันอาจจะอาจจะเป็นบั๊กนะ
บั๊กเหรอ
เฮ้ย
บั๊กเหรองง
ลืมวางเนื้อวางเนื้ออีกโอ้โห
เก็บ
เอาไว้เก็บไม่ได้ไปแล้ว
เออแล้วทางออกมันอยู่ไหนอะ ทางออกมันอยู่ไหนขึ้นไปข้างบนป้าทางออกอะ ทางออกมันอยู่ไหนเอาจริงด่านนี้เรายังไม่เคยเห็นทางออกเลยหรือว่าเราเคยเห็นแล้วแล้วเราจะไม่ได้
วัว เอาอะไร
เฮ้ยหมามันกินทิ้งทิ้งขว้างอะ
เออ
วางไปแล้วมันก็ไม่กินอะ
กินทิ้งกินก็เป็นของมีค่า กินนี่นะครับ
กด
เย้ ทำไมเพื่อนจะได้หมดทุกคน
เย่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 อยากให้เล่นเกมอะไรอีกนะคะคอมเมนต์มาเลยค่ะทางช่องเลยนะคะ
ตึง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  เฮ้ยเขาไม่มาทาง Facebook ครับผม
Facebook งั้นพวกเราขอไปก่อนแล้วกันนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนๆกันด้วยนะครับ
กดแชร์ งั้นเราไปแล้วบ๊ายบาย
หนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนเร็วๆนะครับ
หนึ่งแสนคร
หนึ่งล้านเลยก็ได้ครับขอหนึ่งล้านเลย ครับผมหนึ่งล้าน subscriber